สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดเอ็นดูแก๊งช้างป่าไม่เจอกันนาน 81 วันจัดปาร์ตี้นอนฉลองด้วยกันเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมกลายเป็นเรื่องราวสุดน่ารักอบอุ่นหัวใจและแสนน่าเอ็นดูเมื่อทางเพจกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเผยโมเมนต์แก๊งช้างป่าที่ใครเห็นก็ต้องหลงรักโดยทางเพจได้เผยว่าเรื่องเล่าจากภูหลวงเมื่อเหล่าช้างป่า5เชือกได้แก่สีดอขนุนสีดอมะม่วงเจ้าจิ๋วสีดอหูพับและพลายงาสั้นไม่ได้เจอกันนานกว่า 81 วันด้วยความคิดถึงเพื่อนเมื่อช้างทั้ง5เชือกได้เจอกันอีกครั้งจึงจัดปาร์ตี้นอนฉลองด้วยกันจนกลายเป็นภาพโมเมนต์อบอุ่นสุดน่ารักน่าเอ็นดูแถมเจ้าช้างทั้ง5เชือกยังนอนเพลินจนเจ้าหน้าที่ทีมวิจัยของภูกระดึงมาเจออีกด้วยทั้งนี้ทางเพจกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยังให้ข้อมูลเกี่ยวกับการนอนของช้างดังนี้ช้างนอนวันละ 1-3 ชั่วโมงเวลานอนไม่ได้ขึ้นกับพระอาทิตย์ขึ้นหรือตกเวลานอนขึ้นกับอุณหภูมิความชื้นแสงแดดเลียวฟิลปริมาณอาหารในพื้นที่มีผลกับระยะเวลาในการนอนช้างยืนนอนพิงต้นไม้นอนพิงก้อนหินนอนในระยะเวลา 3-4 วันช้างจึงจะล้มตัวลงนอนในเวลา 1 วัน 24 ชั่วโมงช้างอาจจะไม่นอนเพราะไม่ปลอดภัยหรือเป็นช่วงตกมันอาจจะไม่นอนเลยได้ถึง 30 ชั่วโมงโดยวิธีการสังเกตการหลับสนิทของช้างคือจะเคลื่อนไหวงวงช้าๆและทิ้งช่วงระยะเวลา 5-6 นาทีท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันสนั่นทางเอ็นดูและชื่นชมในความน่ารักของมิตรภาพขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ